สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC แดนไกล อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับ นี่ ตัวรัด ย้ายที่ครับ ย้ายที่ ย้ายที่ก่อน เย้ครับ ปลาเยอะนะครับนี่ แต่มันรกนะครับนี่ ปลาขึ้น ปลามาใส่อยู่ที่รกๆ อย่างนี้นะครับนี่ ปลา ไม่รู้จักวิธีเอา ไม่รู้จะทำยังไงได้นะครับ มันรกเกิน เฮ้ย ดูวันเดียวแปลนหมด เฮ้ย นี่นอนในเน็บ เฮ้ย เฮ้ย นี่ขึ้นเร็วมากนะครับนี่ ช่วงแล้งนี่แถวนี้เตียนหมดนะครับนี่ เฮ้ย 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 ไหน เฮ้ย เฮ้ย ย้ายที่แล้ว ย้ายที่แล้ว เฮ้ย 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 อยู่กับน้ำ อยู่กับหญ้า อยู่กับน้ำ เฮ้ย สบาย นี่นะครับ การเลี้ยงกับธรรมชาติ ผสมผสานกันไป นี่ พอน้ำขึ้นจะท่วมหมดนะครับ แถวนี้นี่ ข้างใน โอ้ ปลามันจะเข้าไปอยู่ด้านในนะครับ ช่วงน้ำหลาก ไปด้านในครับ เฮ้ย ปลามันจะอาศัยอยู่แถวนี้นะครับ รกๆ อาชีพใครหาก็หาไปครับ ใส่เบ็ดใส่อะไร เฮ้ย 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 นี่ปลาเข้าไปนะครับ นี่ เป็นอ่าวเข้าไป เฮ้ย พี่ใหญ่ตกมันอยู่ด้านในนู่นครับ ตอนนั้น ตอนงวดก่อนครับ โอ้ ด้านในนู่น นี่ทำนองนี้ที่เราใส่ลอบนะครับ ที่อยู่ที่กิน กับข้าวธรรมชาติ แต่ช่วงนี้จะไม่ค่อยได้หานะครับ อ๋อ ถอย ถอย ถอยมา ถอยมา ถอย ถอย ย้ายที่ก่อน มา ไปนะ มา เจ้านี่ มา มา เบนนะ มา มา ไปไหน มา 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 ทางนี้ทางไหนลง มา รกมากครับ มา นี่ยูคา ตัดช่วงหน้าแล้งนะครับนี่ มา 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 เฮ้ย มอเตอร์ไซค์อยู่ตรงไหนดอกมอเตอร์ไซค์นี่ มา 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 เฮ้ย นี่นะครับ ผสมผสานกันไปนะครับ ป่ายูคา มา ไอ้ แล้ว นี่นะครับ บางจังหวะมันก็เสี่ยงเหมือนกันครับ อยู่ในป่าอย่างนี้ ถ้าเขาสมบูรณ์ดีนะครับ มันน่ากลัวนะครับนี่ ถ้าอยู่อย่างนี้ จะปล่อยเดินอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าสมบูรณ์อันตรายนะครับ มา ถ้าเขาเต็มที่ มา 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 คนเฒ่าคนแก่ มา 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 เพราะว่าแกะช้างให้ขึ้นคอไปเลยนะครับ มันไม่อันตราย มา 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 จริงอย่างโบร่ำโบราณว่านะครับ มันอันตราย ถ้าเรียกมาอย่างนี้ ธรรมดาให้แกะแล้วขึ้นคอมาเลยครับ มา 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 เฮียไหม ไหม มา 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 แมงกะไซอยู่ไหน แมงกะไซนี่ มา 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 นี่นะครับ ครูบาอาจารย์เขาสอนไว้ เวลาแกะแล้วให้ขึ้นคอแล้ว แต่มันเปื้อนนะครับ มันแฉะ เราเลยก็ระวังเอานะครับ มา บอกว่าแกะช้างอย่าเรียกอย่าอะไร มา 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 แกะแล้วขึ้นคอเลย แต่เราก็อาศัยระวังเอานะครับ มันเปื้อน อ้อยเอามาให้ได้เท่าที่เอามาให้ได้นะครับนี่ มา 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 ย้ายที่ ย้ายที่ ถึงเวลาย้ายที่อีกแล้ว มีวัวเขาจะมาเลี้ยงเยอะนะครับ ก็อยู่หลายวันแล้ว ก็ให้พี่น้องที่เลี้ยงวัวได้เลี้ยงบ้างนะครับ แบ่งปันกันไปน้ำใจ แล้วก็ย้ายไปอีกที่หนึ่งนะครับ ย้าย ทำเลกว้างนะครับ เยอะ ทำเลที่เลี้ยง ตรงวัวตรงนี้ เราก็ปล่อยให้วัวเลี้ยงไปนะครับ พี่น้องเลี้ยงวัว เอ้ย มา หอบมา เก็บหอบ หอบ หอบ หอบมา หอบมา เฮ้ย มา หอบมา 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 หอบ หอบมา หอบมา ว้า ว้า ขี่รถมาก่อนนะครับ นู่น ไกลๆ นู่น จำทางได้ไหม นู่นครับ ไกลๆ นู่น มา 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 ดูเชือกไหนมาก่อนครับ มา พื้นที่มันจะผสม ทำเลของเรา อาจจะมีป่ายูคานะครับ บางที่ไม่มีป่ายูคา เราก็ผูกได้ เราไปผูกในต้นยูคาเขาไม่ได้นะครับ ทำความเสียหายของเขา ไปกินน้ำเย็นบ้านผู้ใหญ่อีก มีทำเลเยอะนะครับ พอได้เลี้ยง พอให้ช้างได้กินได้ครับ มา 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 นี่นะครับ ที่เราต้องพาแม่วาดกับพี่ใหญ่มา เพราะอาหารที่บ้านไม่เพียงพอนะครับนี่ เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ เราก็ต้องใช้กำลังของเราในการดูแล ก็มาอยู่กับธรรมชาตินะครับนี่ สิ่งหนึ่งที่เราพอช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ มา อยู่กับธรรมชาติเขาก็จะได้กิน มา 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 เบนนะ เหี้ยไหม มา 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 เขาก็จะได้กินอาหารเต็มที่นะครับ กินทั้ง มา มา กินทั้งวันทั้งคืนครับ มา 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 นี่ด้านหน้านี่หญ้าเยอะนะครับ นี่ด้านหน้านี่ มา เอา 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 ปลาได้มา เอา มา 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 ดู ย่างเยื่อนกว่าจะมาถึงพี่ใหญ่เรา โอ้ย วัด ไม่นอนเลย มาเลย มา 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 โอ้ย วัด ไปเลยนะครับ ไม่ฟังเสียงอะไรเลย มา มา อยู่กับธรรมชาติไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ สุขภาพกายดี สุขภาพใจดี โรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียนนะครับ มา ฮะ ว่าตัว อีเราเองไม่ด้วย มา มา เออ อี เออ วาดไปถึงไหนเลย เยื่องอยู่นี่แหละ โอ้ย วาด วาด อีเราเลยไหม ไปแล้ว เฮ้ย แม่ แม่ เอ๊ะ ไปแล้วไม่ฟังเสียงครับ ไหม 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 เย้ นี่หญ้าเยอะนะครับนี่ ดู มีแต่หญ้าทั้งนั้นนะครับ เอ้า อีใหม่เนาะ ส่องได้กระโดดเลย ฮะ ฮะ เอา เอาดิ ฟังเสียงนกเสียงกาได้เวลาไปนี่ ฮะ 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 อยู่แถวนี้แหละเป้าหมายนี่ ฮะ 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 ลักอยู่แถวไหนหรอกลักนี่ ฮะ ฮะ นี่หญ้าเยอะ เรื่องหญ้านี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ หญ้านี่ แต่เราหาทางลงไม่มี เอา ถอย ดูถอย มาไปได้ มา มา มวยมา มา มา ถอยไปได้ ไปได้ ถอย ไปได้ มา มา ว่ามา จะได้ไง มา ว่ามา ถอยมา ถอยเอา อีเนาะ นี่หญ้าเยอะแยะนี่ เห็นไหมนี่ พากันเดินไปไหนเฮ้า โอเค แค่นี้ถึงแล้วครับ ที่หมายของเรา ตรงไหนไม่มียูคา ตรงนั้นเราผูกได้นะครับ ที่ชีวิตที่ยังอยู่ในหัวจิตหัวใจของเรา การเลี้ยงอยู่กับธรรมชาติผสมผสานกันไปนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่มาเข้ารับชมเป็นกำลังใจให้